โอ้โห ไม่ตั้งแต่ชุดวัวชุดไดโนเสาร์ ชุดไดโนเสาร์ตัวร้าย
โอเคเตอร์สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้รีเกม Free Fire นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วไปรับชมนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับชุดเกาะจินะครับ
ก็จิ Free Fire
เกาะจิ Free Fire
วายไลท์ตัวนุ่ม
ไวร้ายตัวนุ่ม จริงๆผมมีชุดสีเขียวอันนี้แล้ว นี่
เรามาดู
ผมมีแล้วนะผมมีแล้วนะครับ
ก็รีวิวชุดหนังเริ่มตั้งแต่ของเตอร์ใช้
นี่นะครับก็จะเป็นสีเขียวไดโนเสาร์น่ารักน่ารักแล้วก็วัว
กี่พิมพ์เขียวนี่
มีแค่พิมพ์เขียวเดียวนะพิมพ์เขียวเดียวเท่านั้นนะครับมันไม่ใช้หินแปลงร่างครับใช้ พิมพ์เขียวนะ
ชื่ออะไรชื่อดีโน่
ดีโน่ต่อไปนะครับวัวนะครับวัว
โมวัวใช้
โมน
หินแปลงร่าง
พิมพ์เขียว 1
หินแปลงร่างสอง
2ต่อไปนะครับ
อันนี้หินแปลงร่างสอง
หินเพชรล่าง2
พิมพ์เขียวหนึ่ง
หินเขียวหมดเฮ้ยทำไมมันเหมือนกัน
ต่อไปพิงค์
ผมน่าจะมาซื้ออันนี้ดีกว่านะ อันนี้ดี พิงนะครับพิง ใช้
พิมพ์เขียวหนึ่ง
พิมพ์เขียว 1นะครับแล้วก็หินแปลงร่าง4ต่อบอกกันนะครับ
yellow
yellow ต่อไปอันนี้ครับ พิมพ์เขียวนะครับ หินแปลงร่าง4นะครับ อันที่เด่นที่สุดนะครับ คือ
blue
โอ้ย บูนะครับอันนี้นะครับก็จะใช้หิ
หินเจ็ด
น7นะครับแล้วก็
พิมพ์เขียวสอง
พิมพ์เขียว2นะครับ
มาดูเต็มๆหน่อย อ๋อดูเต็มชุดได้ไหม
เดี๋ยว ผมน่าจะมาซื้ออันนี้ดีกว่านะมันดีกว่าเนี่ยมันน่ากลัวกว่า ไม่น่ามาซื้ออันนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็เหมือนกันแหละแต่แค่เปลี่ยนสี
แต่ผมแลกไปแล้วนะบอกนี้
แต่ผมแลกไปแล้วนะ
แลกสีเขียวไปแล้วดิโน่ไปแล้ว
แต่ถ้าผมได้ขีดอีกนะผมจะเอามาแลกอันนี้ ไอพิมพ์เขียวผมจะถ้าผมได้พิมพ์เขียวอีกผมจะมาแลกอันนี้
โอเค
ชุดตัวมันโคตรใหญ่นะครับใส่ครบเลยนะครับใส่ครบเลยนะ ใส่ครบเลยนะครับไม่สามารถใส่แยกกับอันอื่นได้นะ สีเขียวปิ้ง ทำไมมันสีเขียวปิ้งเหมือนอันนี้เลยอะ เดี๋ยวทำไมสีเขียวเป้งเหมือนอันนี้เลยอะ อันนี้ก็สีเขียว และสีเขียว ไปเราก็ไปเล่นกันเลย
Chegou a hora,
ลองเล่นกันดู
solta o som.
ก็ได้ โอ้โห ทำไมชุดมันใหญ่กว่ากระเป๋าอีกอะเนี่ย ดูกระเป๋าโคตรเล็กเลยชุดโคตรใหญ่เลย เฮ้ยมีคนลงเซนทรัลกับเราด้วยอะแต่เราเอานกมาไม่ต้องกลัว หนึ่งจี้เหรอแต่เราลงไวกว่านะเนี่ย มันตายก่อนแน่นอน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะตึกตึกอะไรอ่ะ
ปรากฏเอฟเฟกต์
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งละ
เอฟเฟกต์ ปรากฏเอฟเฟกต์ให้อรรถรสในการเล่น
ดาว
ด้านหน้านี้ด้วย
แตกหนึ่ง
มาของมาของ
โอ้ my god
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แต่ไม่น่าจะมีคนอื่นรู้ถ้ามันอยู่ไหน
ตรงไหน
ไอวอล
ระบบไปกิน
ผมไม่รู้ตัวเลยว่าอยู่ไหน จะรู้ทันทีครับว่าอยู่ไหน
เก็บเสียง
ชุบหน่อยชุบหน่อย เอ๊ะ
น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดระเบิด
โอ้มันอยู่ข้างหน้านี่มันเอ้ยต้นไม้
วนเวียน
เฮ้ยมันมี AW นี่
เอาเลยเอาเลย
แล้วก็เข้าวง
ไปเร็วไอ้วัวตัวนี้มันไม่มีเลยฮะ
เข้าวง
อยู่ไหนนี่มันที่ต่อ
มีอยู่ไอวอลสองลูก
ผมมีตั้งลูกเดียว
มีตัวมีตัว
เฮ้ยตีใหม่มา
ที่เลย
ตรงนี้ ยาแป๊บยาแป๊บ
และ
ไหนหมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปไป
ลูกว่าตอนแน่พวกนี้ มา ทำไมมีแต่วัดกี่สามคนเนี่ย เฮ้ยโหเริ่มเปิดเกมมาก็ยิงกันเลย อย่าวิ่งตรงนะพี่อย่าหัวแตก
มันไม่แบบไม่มีคนทำให้หัวแตกหรอก เอาตก ไป ตัวว่าจังนั้น
หัวหนึ่งหัวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใส่เลยใส่เลย
โอ้ยเจ็บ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 
โคตรเยอะสี่ตัว
เข้าไปกันแค่สองคนเอง
เปิดมา มีแต่ดีเสือกันทั้งนั้นเลยไม่เปิดคุยกัน
เฮ้ยมันชุบกันไม่ได้
First blood.
เรียบร้อย เห็นมาเป็นแค่จะ
ก็มันมีคนน่ะต้องไม่มีปืนชาร์จ
สี่สองเลย
โอ้โห คนเยอะมากตอนนี้
Double kill.
เอาเหลือสองแล้ว
โอ้โหวิ่งกัน
Triple kill.
แป๊บ โอ้โหมีการดาวเมจบั๊ก ชนะได้กันครับเนี่ย4-2โอ้ตายไหมนะคนนั้น
แอบหมดเลยเหรอ
First blood.
ดาว <laughs> โคตรเทียเลย ครบแล้ว
Double kill.
กดโคตรรัวเลยกระสุนโคตรมันมือ เย้ บ้า มาอย่างเราก็เล่นปืนอันนี้สองอันเลย มันลั่นสองมันควรจะชาร์จได้ อันนี้มันลั่นสองมันควรจะชาร์จได้นะครับทุกคน รัวขนาดนี้ก็สุดโคตรมันมือ ไป ลุย
First blood.
เฮ้ย วิ่งก่อนอย่าตามมา
Double kill.
เฮ้ยชนะได้ไงอ่ะไม่อยากชนะกันหรอ ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่นะครับขอบคุณทุกคนที่มา ขอบคุณการไลค์การแชร์กดตามนะ